สมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ มัทธิวบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง ในรัชสมัยกษัตริย์เฮโรด พระเยซูเจ้าประสูติที่เมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดีย โหราจารย์บางท่านจากทิศตะวันออกเดินทางมายังกรุงเยรูซาเล็มสืบถามว่า กษัตริย์ชาวยิวที่เพิ่งประสูติอยู่ที่ใด พวกเราได้เห็นดาวประจำพระองค์ขึ้นจึงพร้อมใจกันมาเพื่อนมัสการพระองค์ เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงทราบข่าวนี้พระองค์ทรงวุ่นวายพระทัย ชาวกรุงเยรูซาเล็มทุกคนต่างก็วุ่นวายใจไปด้วย พระองค์ทรงเรียกประชุมบรรดาหัวหน้าสมณะและธรรมาจารย์ตรัสถามเขาว่าพระคริสต์จะประสูติที่ใด เขาจึงทูลตอบว่า ในเมืองเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะประกาศกเขียนไว้ว่า เมืองเบธเลเฮมดินแดนยูดาห์เจ้ามิใช่เล็กที่สุดในบรรดาหัวเมืองแห่งยูดาห์เพราะผู้นำคนหนึ่งจะออกมาจากเจ้าซึ่งจะเป็นผู้นำอิสราเอลประชากรของเรา ดังนั้นกษัตริย์เฮโรดทรงเรียกบรรดาโหราจารย์มาเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ทรงซักถามถึงวันเวลาที่ดาวปรากฏ แล้วทรงใช้บรรดาโหราจารย์ไปที่เมืองเบธเลเฮมทรงกำชับว่า จงไปสืบถามเรื่องพระกุมารอย่างละเอียด และเมื่อพบพระกุมารแล้วจงกลับมาบอกให้เรารู้ เราจะได้ไปนมัสการพระองค์ด้วย เมื่อบรรดาโหราจารย์ได้ฟังพระดำรัสแล้วก็ออกเดินทาง ดาวที่เขาเห็นทางทิศตะวันออกปรากฏอีกครั้งหนึ่งนำทางให้ และมาหยุดนิ่งอยู่เหนือสถานที่ประทับของพระกุมาร เมื่อเห็นดาวอีกครั้งหนึ่ง บรรดาโหราจารย์มีความยินดียิ่งนัก เขาเข้าไปในบ้านพบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดา จึงคุกเข่าลงนมัสการพระองค์ แล้วเปิดหีบสมบัตินำทองคำกำยานและมดยอบออกมาถวายพระองค์ แต่พระเจ้าทรงเตือนเขาในความฝัน มิให้กลับไปหากษัตริย์เฮโรด เขาจึงกลับไปบ้านเมืองของตนโดยทางอื่น
ปราชญ์ตะวันออก เขาออกก้าวเดินจากบ้านเกิดเมืองนอนแห่งตะวันออก มุ่งหน้าสู่ดินแดนที่ไม่รู้จักใคร และไม่มีใครรู้จัก เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าประวัติศาสตร์เพียงสั้นๆว่าโหราจารย์ ปราชญ์แห่งตะวันออก แม้ไม่มีสิ่งใดแน่นอนเกี่ยวกับตัวเขา แต่เป้าหมายของเขาชัดเจนแน่นอน กษัตริย์ชาวยิวที่เพิ่งประสูติอยู่ที่ใด พวกเราได้เห็นดาวประจำพระองค์ขึ้น จึงพร้อมใจกันมาเพื่อนมัสการพระองค์ ปราชญ์แห่งตะวันออก ชนต่างชาติที่ต้นกำเนิดไม่เป็นที่รู้จัก ได้ก้าวเดินติดตามดวงดาวจากดินแดนห่างไกล เส้นทางข้ามขุนเขาและเหวลึก บางช่วงตอนดูมืดมิด แต่ไม่เคยมืดมน ดวงดาวเบื้องหน้ายังคงนำทางสู่เป้าหมาย ขณะที่ปราชญ์แห่งเยรูซาเล็มติดตามเครื่องหมายแห่งคำประกาศก ปราชญ์แห่งตะวันออกติดตามเครื่องหมายแห่งธรรมชาติ ดวงดาว แม้ไม่มีถ้อยคำประกาศนำพา แต่แสงแห่งดวงดาวยังคงสว่างเพียงพอนำพาให้พบเจอเบธเลเฮมที่บังเกิดของกษัตริย์องค์ใหม่ ณ ที่นั้นปราชญ์ผู้พลัดถิ่นจากตะวันออกได้คุกเข่าลงนมัสการและมอบถวายของขวัญแห่งความจงรักภักดี ดวงดาวบนท้องฟ้าได้ลาลับจากไป แต่ดวงดาวใหม่ได้ปรากฏในดวงใจ ส่องสว่างด้วยแสงแห่งความสุข เฝ้าดูแลและนำพาด้วยความรักนิรันดร ทรงเตือนเขาในความฝันมิให้กลับไปหาเฮโรด นำพาเขากลับบ้านด้วยทางสายใหม่ และชีวิตใหม่ได้เริ่มขึ้น